คุณผู้ชมครับงานนี้พ่อใหญ่บาสสมรักคำสิงต้องเลือกแล้วนะครับและเชื่อว่ามันก็ส่งผลกระทบมาถึงลูกๆนะครับที่ออกมาประกาศว่าถ้าหากว่าพ่อไปสร้างเรื่องอีกเนี่ยนะครับก็คงช่วยไม่ไหวแล้วนะครับก็คงสืบเนื่องมาจากคดีของสาวอายุ17ปีนะครับที่คุณสมรักถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดแล้วศาลชั้นต้นก็ตัดสินจำคุก2ปี13เดือนกับอีก10วันนะครับคุณสมรักถูกตัดสินจำคุกนะครับแต่เจ้าตัวก็ ประกันตัวออกมาสู้กันต่อในชั้นศาลอุทธรณ์แม้ว่าการต่อสู้คดีในการล่วงละเมิดเด็กนั้นเนี่ยนะครับถ้าใครที่ติดตามข้อมูลข่าวสารของศาลมันลอดพบว่าสารลงโทษหนักนะครับและโอกาสที่จะไม่ติดคุกโอกาสที่จะรอดนั้นค่อนข้างน้อยแถมยังต้องชดใช้เงินให้กับผู้เสียหายล่าสุดคุณสมรักออกมาเปิดเผยเองนะครับว่าครอบครัวของสาวอายุ17ปีค่อยย่านค่อยย่านนั่นนะครับคุณผู้ชมครับเขาต้องการค่าสินสอดครับ ล้านแปดก็คืออยากได้พ่อใหญ่บาสเป็นลูกเขยอะให้พ่อใหญ่บาสเอามาเป็นลูกเขยในสถานการณ์ที่จําเป็นนะแล้วถ้าพ่อใหญ่บาสยอมรับเนี่ยนะก็จะได้สาวสิบเจ็ดตอนนี้น่าจะสิบแปดสิบเก้าแล้วมั้งครับนะก็ได้มีเด็กอะว่ากันง่ายนะครับเหรอจาอย่างนั้นเลยเหรอนะครับค่าสินสอดล้านแปดก็ไม่ต่างอะไรจากการแต่งงานแต่พ่อใหญ่บาสกับทางลูกๆก,ก็คงยังไม่รับข้อเสนอนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็มีหลายคนบอกนะครับว่า แม้จะรับข้อเสนอแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะรอดคุกนะครับก็อาจจะติดคุกอยู่ดีถ้าสู้ก็ต้องสู้ให้ขาดว่าไม่ได้กระทําการล่วงละเมิดนะครับจะขึ้นกลางๆไม่ได้แม้ว่าจะมีการบรรเทาจ่ายค่าเสียหายหรือจะยอมเป็นลูกเขยหรือยอมแต่งงานสินสอดล้านแปดแล้วก็ตามแต่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเบื้องต้นคุณสมรักก็คงยังไม่ยอมนะซึ่งลูกๆเองก็คงจะปวดหัวนะครับเพราะว่าต้องหาเงินหาทองเนี่ยนะครับมาชดใช้กับคู่กรณีแทนพ่อ หรือสุดท้ายพอ่อรับผิดชอบเองเป็นวีรบุรุษเป็นนักมวยนะครับยอมรับโทษนะโดยที่ไม่ต้องมามาเป็นภาระของลูกๆก็คืออยู่การตัดสินใจของคุณสมรักกับครอบครัวนะครับว่าหลังจากนี้จะเอาอย่างไรเพราะกำลังนับถอยหลังเข้าสู่การพิพากษาของศาลอุทธรแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ e a s y Coffee โดยทีมข่าว EC a s ยุคนคุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของออหลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับ ชุดละแค่เพียง390บาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คาว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน Youtube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่องอิ b บ็อกซ์พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละ390บาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ยซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละ อยากได้กาแฟที่เอ้ยกินแล้วก็ทําให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่าหน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีมีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้าหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกําลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะฉนั้นกาแฟ EC Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ําตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโ,โกโก้น้ําส้มน้ํามะพร้าวผสมได้ทุกแบบนะครับเพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขาเราทางานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคนดูแลสุขภาพความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็ไราได,ได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทํากิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทําแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมแลขายไส้อัว่ววันนี้ทํากาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นนี่มันได้อะไรขึ้นมานะครับองค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ําค่าไฟค่ารถค่ารา ถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัทให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลําแข้งของตนเองนะฮะนี่ฮะ easy coffee นะครับชุดละแค่เพียง300 น่หสามาบบาท1ชุดมี12ซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็อินบ็อกซ์ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับสำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับผมในวัยที่กําลังจะอายุใกล้40ปีก็ต้องบํารุงกันสักหน่อยเห็ดลิ้นจือครับ คุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้อตานการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พากินสันและบำรุงดวงตาเ็ดยามาบูชิตะเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาทเซลล์สมองป้องกันพากินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจําให้ดีขึ้นทางเช่าครับช่วยลดอาการอัก,กเสบเสริมสร้างระบบประสาทป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจําหัวชิคโครี่ครับ พีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียแล้วก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสรื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกัน และวิตามิน B12 นะครับบำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือดหัวใจนะครับ ทำให้ร่างกายเี่นะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทําข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมีโอ้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไปเสิร์ชเนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้ว นะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะฮะอย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตามผ่องใสมากขึ้นนะครับน้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทําหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกาลังกายควบคุมอาหารเ,เลือกของที่มีประโยชน์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะค,คุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวนะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรืออินบ็อกซ์นะครับชุดละ390บาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูแล้วก็สนับสนุนทีมข่าวของ e a s y News Easy ยุคนมาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชมและจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ